สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Page of Wands Three of Wands The Hangman Page of Cups Three of Swords Beginning Third Chakra Stare ว้าว Eternal Love Mask อืม โอเค การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อืม มันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะ ทั้งเรื่องงาน เรื่องของความรัก คือบางคนอาจจะได้เริ่มงานใหม่นะคะ ทำงานใหม่ อาจจะหมายถึงเปลี่ยนงานเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะทำเพิ่ม อืม ทำเพิ่มเติม คือมีงานประจำอยู่แล้ว งานเดิมก็ยังทำอยู่ แต่ก็มีงานอื่น งานใหม่เข้ามาเสริม ซึ่งมันมีแนวโน้มว่าจะต่อยอดไปได้ไกลด้วย ไอ้งานใหม่ตัวนี้นะคะ หรือถ้าใครเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสายงาน เปลี่ยนที่ทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการเปลี่ยนที่ดี เพราะว่าคุณจะเติบโตไปได้ไกลกว่าเดิม ไปได้ดีกว่าเดิม แล้วก็เป็นเส้นทางที่เรียกว่าถูกต้อง ถูกต้องกว่าเดิมอะ เหมาะสมกับคุณ แล้วก็ เอ่อ บางสิ่งบางอย่างนะคะ อะไรที่มัน มันรู้สึก ไม่อินแล้ว หรือว่ารู้สึกอึดอัด รู้สึก คับข้องใจ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือเป็นตัวบุคคล บางคนถ้าเป็นเรื่องงานเอาเรื่องงานก่อนเนาะ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เก่าแล้วมัน มันไม่ ไม่มีความก้าวหน้า หรือรู้สึกเบื่อ รู้สึกหมดไฟ รู้สึกแบบ มันไม่ใช่ที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกแบบนี้เข้ามา บางทีลองหาเส้นทางใหม่ๆดูนะ มันอาจจะเหมาะกับคุณมากกว่าเดิม หรือดีกับคุณมากกว่าเดิม จริงๆ มันเป็นสถานการณ์ช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่เหมาะกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคน คุณอาจจะไม่ได้หา แต่ว่ามันจะมีข่าวดีวิ่งเข้าหาคุณเอง เช่น เพื่อนฝูงแนะนำ คนรู้จักแนะนำ หรืออาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้คุณไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งลองดูนะคะ ลองฟัง ลองพิจารณาดูก็ได้ บางทีเนี่ย มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดี ดีมากๆสำหรับคุณเลยก็ได้นะคะ คุณมีทางเลือกก็ลองเลือกดู อืม ทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักล่ะ ถ้าใครที่กำลัง เอ่อ อยู่ในสถานการณ์ toxic ความรักความสัมพันธ์มัน toxic กำลัง เจ็บช้ำน้ำใจ กำลังเสียอกเสียใจ กำลังอยู่ในช่วงที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ลองทบทวนดูดีๆ บางทีเนี่ย นี่อาจจะไม่ใช่ที่ของคุณ คนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนของคุณก็ได้ ลองถอยออกมาไหม ลองเดินออกมาไหม ยิ่ง move on ได้ไว คุณก็จะยิ่งมีความสุขได้ไว Eternal Love ก็ออกมานะคะ คือในจังหวะเนี้ย ในช่วงเนี้ย คุณมีโอกาสที่จะได้เจอรักแท้ เจอคู่แท้ เจอคนที่ จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า แต่มันจะมีตัวจริง มีตัวหลอก ดูให้ดีๆ จะมีคนเข้ามา มากหน้าหลายตา หรืออาจจะเป็นทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามา ให้ดูให้ดีๆ หนึ่งในนั้นน่ะ หนึ่งในนั้น คือคู่ของคุณ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่ศีลเสมอกัน อืม บางคนถ้าเพิ่งอกหักมา อันเนี้ยไม่ต้องเสียใจ ถือว่าคุณ คุณผ่านตรงนั้นมาแล้วนะคะ ผ่าน ผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว move on เลยค่ะ เดี๋ยวคุณจะเจอคนใหม่ และคนใหม่มีแนวโน้มว่าจะเป็นคู่ที่ยั่งยืนของคุณ เป็นคู่แท้ของคุณ อืม และการเริ่มต้นใหม่ของคุณ คนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย ทำให้คุณใจฟูแน่นอน คุณจะลืมความเจ็บปวดไปเลย อดทนอีกนิด รออีกหน่อยนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะ คนนี้ คนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ และอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วย อืม ถ้า เอ่อ มันเป็นไปได้สองอย่าง คืออายุน้อยกว่าคุณ หรืออายุใกล้เคียงกัน ถ้ามากกว่าก็มากกว่าไม่เยอะนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่ เอ่อ ดูมีความเป็นเด็กอะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว ไม่ใช่ว่านิสัยเหมือนเด็ก งองแงงองแงงอะไรแบบนั้นนะ แต่ว่า มีความสดใหม่อยู่ในตัว มีความแอคทีฟ มีความกระตือรือร้น มีความสดใสร่าเริงอะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ แต่ว่าอาจจะมีคนที่เข้ามา ในช่วงเนี้ย มากกว่าหนึ่ง มากกว่าสอง เพราะฉะนั้น คุณต้องดูให้ดีๆ เพราะบางคนก็ เอ่อ ไม่ได้เข้ามาแบบจริงใจ นะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นไพ่เตือนให้ระวัง มันมีอยู่คนที่เข้ามาแบบไม่จริงใจ คนที่เข้ามาแบบหลอกลวง แต่คุณจะเลือกได้ คุณจะ เอ่อ เลือกถูกแหละ เพียงแต่อย่าใจร้อนเท่านั้นเอง ให้ใช้เวลานะคะ ดูใคร ดูให้นานๆหน่อย ค่อยๆดูไป ค่อยๆ ตัดสินใจ ค่อยๆคิด อย่ารีบร้อน อย่ารีบเร่งจนเกินไป แล้วคุณจะเลือกถูกคน มีอะไรอีกไหม โอเค ไม่ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ